เออโอเค งั้นฉันใช้ง้าว เสื่อมสลายแล้วกัน
ถ้าแกไม่แทงสายฟ้า
ใช้เงาเสื่อมใช่เดี๋ยวผมปาไอ้ไหเสื่อมให้
นะ
มันไม่กู้เลือดกลับคืนมาเว้ย
พูดแต่จะสลับอาวุธ
เอ๊ะเธอ อ๋อมีนี่หว่าหยิบลืมว่าไม่ได้หยิบเลเปียนั่นมา
โอ้มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วโอ้
แค่ของเสื่อมแล้วล่ะ
ไอ้ ง้าวสายฟ้าแก
โอเค ยังรอดอยู่ โอ้ย
โอ้โห
โอ้นิดเดียวเองยังโดนอีกเหรอ
เงา โอ้
โอ้ยทันเวลาเกือบไป
โอ้ โอ้ยเดี๋ยว
หนัก ใกล้อยู่ไหน ใกล้อยู่ไหน ใกล้แกอยู่ไหนโอ้ยฉันโดน
มองไม่เห็นผมจริงเหรอพี่ สีดำขนาดนี้
แม่แกก็รู้อยู่ที่มีปัญหากับการหมุนมุมกล้อง
ไม่ตายสิ
ออก ออกข้าก่อนอย่าเข้าใกล้
โอ้ยเดี๋ยวออยลืมเรื่องนี้ไปเลย
เพราะข้ากับเอนริกอยู่เว้ย
ไม่ตีมัน อุ้ย
โอ้โอ้
ระวังด้วยถึงได้บอกแล้วธนูมันอันตราย
ออก
จ่ายเลยแล้วกันขี้เกียจ
โอ้ยเดี๋ยวโอ้โห ไม่ทำไมอ่ะทำไมผมวิ่งไม่ติดวะ
อันนี้นายเองหมดเลย
ไม่ stamina เหลือครึ่งหนึ่ง หลังจาก motion ธนูใหญ่อ่ะ
ติดท่าเปล่า
แย่แย่
ติดท่าแคนเซิล
ใช่ติดแอนิเมชันอ่ะ
โอ้ย
โอ้มิโกะ แล้วมันฟื้น
โอ้ ขอใช้
แดนรัตติกาลที่ต้องฟื้นได้ในการกระทืบเพื่อน ได้ อีกแล้ว
ก็ปกติดี
ขอเลือดขึ้น
ไปไหน
โอ้กะซ้ำกันไม่ตายเลยนี่มือธนูด้วยโอ้โหเนี่ยท่าอย่างไว
ออก
โอ้ย รอบที่เท่าไหร่แล้ววะที่ชอบซ้ำมือธนูเนี่ยมันเป็นอะไร
โอเค เราฆ่าแก
เฮ้ยผ้าใหญ่แล้ว
โอ้ เขาล็อกคิวเอ้ยเขาล็อกเกตเลย
แกออกไปพวกแกออกไป
วีเอา เฮ้ย
เอาก่อนใช่ไหมโอเค ไม่เป็นไรฉันได้อยู่ ตามไม่น่าแป๊บ การเล่นแก้ธนูไม่ใช่อะไรที่ดีเท่าไหร่
ยาหมดละ
แต่ก็ต้อง
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยสนใจฉันหน่อย
เฮ้ยเกาะฉันทำงานเว้ย ขอ critical หน่อยค่ะ จ่ายเลยแล้วกัน
สอง
โอ้โห
สาม ทำไมเราตั้งอยู่
เปลี่ยนใจแล้วไม่ใช้ธนูใหญ่แม่มละโอ้โห
เพราะมัน
ว่า
recharge ช้าแต่แกก็รู้อยู่แกก็ยังจะฝืนใช้ ก็จะไว้จะรุยเตรกับแกเหมือนกันเนี่ย
ทีนึง
มันแรงอ่ะ
มันแรงเข้าใจเว้ยแต่การฟื้นตัวมันช้ามันก็ยากนะอีมอนตัวเนี้ย
โอ้ไม่นะ I have water
เล็งใส่ฉัน
มีฮีโร่ไหมพี่ I need a hero
โลฉันถึกโลฉันแข็งพอจะรับ damage
เมียนตีแม่ I need a hero
พี่ไปกระต้นออกเมื่อกี้ไง
เฮ้ยพี่ระวังระวัง
ย้อนถอยก่อน ฉันก็ทำบั๊กได้ค่ะ เอาอีกแล้วเหรอ มึงไม่คิดที่จะให้กูทำอะไรเลยเหรอ อะไรจะเหมาะสมขนาดนี้ ถามก่อน ถูกไหม
โอ้ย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  ธนูอะไรตรงศพฉันเนี่ย
อีกแล้วเหรอ โอ้ย
target พี่โตอีกแล้ว
เห็นนะนะเงี้ยว
ไปเลย โอเคโลฉันแตกอีกแล้วไม่เป็นไร รับ damage ได้
ตานี้มีแต่ buff ห่วยๆอ่ะ พูดเลย ไอ้ buff ยาวไอ้ buff ยาวสองหน้ากระดาษไม่มีความหมายพี่หลัง
สนใจฉันหน่อย มาแล้ว
ควง lightsaber โอ้ไม่
อะไรฉันทำ backstep เอา ฉันหมดแล้วฉันไม่มีเลือดแล้ว โอ้หมดละฉันหมดแล้วจริงๆไม่โฟกัสไอออก้าแล้วไปโฟกัสบอสดีกว่า
เอาแล้วโฟกัสบอสดีกว่า
มีคอนม่วงด้วย
นี่แต่ยังไม่ตายหมดไง น่าจะดีปะ แค่ค่าหาเหตุ
หนีไม่ทันแล้วยืนรับแม่งเลย
เอื้อ ถามก่อน จะล็อกบอสตอนไหนเนี่ย หากคนล็อกแต่ไอออก้าโอ้จะบ้าตาย ล็อกบอสเถอะขอร้องละ
เอาบอสนะ
ไม่ได้โดนงัดโล
บางทีก็งงนะทำไมชอบล็อกแต่มือธนูวะเฮ้ย
มันเป็นเรื่องปกติแกมันตัว
ใช่ผมรู้แต่บางทีมันก็ไม่ควร
ล็อกตัวที่ไกลที่สุด จะเป็นเรื่องปกติแล้วปะ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากให้มันปกติเลย
มันก็เป็นล็อกตัว DPS อยู่แล้ว ก็เรื่องปกติ ใครทำ damage ก็ล็อกตัวนั้น
ไล่เกียร์จังเลย
ซีดบอม ไม่เข้ามาอีกแล้วเหรอใช้บ่อยจังเลยอีท่าเนี้ย
ไล่เกียร์จังเลย
ยิงจังเลย อะไรเงี้ย lightsaber อีกแยะ
ชอบใช้จังเลยเอ้ยพี่ผมเห็น lightsaber มันควงเกิน12รอบอีกนะไอ้ท่าเนี่ย ไม่มีใครอยากเข้าไปหลบหรอกจริง
ถ้าโซโล่เราหลบได้เว้ย
อีกแล้ว
หมายความว่าไง
โอ้ถ้าจังหวะสุดท้าย
I need a hero
โอ้ย อันนี้ฮีโร่ไม่ได้แล้วจังหวะนี้ เอาฮิตก็ฮีโร่กับฮีโร่
I need a hero ขึ้นมาเลยเกต Oh my god
ไปเลย
โอเคโลจะทำงานเว้ย โอ้ย จำหน้าที่หน่อย 3 4เอาละจ้า
สักที กูเดือย มาแล้ว12 รอบแล้ว
อีกแล้วเหรอ วิ่งตามตูดมันง่ายดี
สวย
เฮ้ย
สี
Critical Attack
อีกทีนึง อีกทีนึง
ให้ผมคิดได้ข้อ
เฮ้ย
attack อ่ะผมมั่นใจเลยว่าเลือด20%มันหายไปแน่นอนอะ
เออ
เฮ
นั่นแห้ละดาบจลัด
ย ครั้งแรกที่ผมชนะ Oh my god
ด้วยชีวิต <laughs> เฮ้ยขอบคุณดาบจลัด
ดาบจลัดอร่อยมากเนี่ยผมเพิ่งรู้นะว่าไอ้ท่ายิงหนักมันกลายเป็นนั้นเนี่ยแล้วผมไม่รู้ว่า motion มันนานแค่ไหนเว้ย
นาน
ผมคิดว่ามันเท่าๆกัน แล้วสรุปกว่าจะ cancel ได้มันอย่างนานเลยอะ อย่างบ้าเลย
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละไม่งั้นก็โอพีไป
ฮะเพิ่มพลังโจมตีของหมัด นี่มันไรเดอร์นี่หว่า
อ้าวเพิ่มพลังโจมตี